ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูวิธีการซ่อมสนามนะครับพอดีว่า ลูกค้านะครับที่อุดรนะครับแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องอการทรุดของสนามนะครับ เราก็เข้ามาดูแลนะครับดูแลดูแลในเรื่องของการแก้ทรุดนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าวิธีการ ทำในการซ่อมสนามแก้สนามทรุด ทำอย่างไร ที่เป็นวิธีการที่ถูกต้อง นะครับ ฮะเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ วิธีการเปิดหญ้าต้องเปิดหญ้าตามรอยต่อหญ้านะครับเราต้องหารอยต่อหญ้าให้เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรอยต่อเส้นขาวหรือรอยต่อแผ่นหญ้านะครับแผ่นหญ้าจะกว้างประมาณสี่เมตรนะครับเราจะมีรอยต่อ รอยต่อระหว่างผืนหญ้าเราเปิดตามรอยต่อกันครับ เพื่อไม่ให้ อ่าไม่ให้มีปัญหาเรื่องรอยต่อนะครับเวลาต่อแล้วจะ กลับมาเหมือนเหมือนเหมือนใหม่เหมือนจริงนะครับไม่รู้ลูกคนจะมองไม่รู้เลยว่ามีการซ่อมสนามนะครับ อันนี้สนามทรุดเนี่ยสาเหตุเพราะว่าเคยมีต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วขุดขุดออกไปนะครับขุดออกไปแล้วแล้วไดนาแพ็กลงไม่ถึงนะครับระยะไดนาแพ็กคือห้าสิบเซนลงลงบดอัดไม่ถึงนะครับ ฮะ ก็ต้องมีการปรับพื้นใหม่เรารื้อรื้อต้องรื้อแบบนี้เลยนะครับรื้อเป็นแผ่นนะครับ หรือเป็นจุดๆแต่ถ้าหลุมเล็กๆได้นะครับแต่ถ้าเป็นหลุมแบบต้นไม้ใหญ่ที่ที่เคยมีเนี่ย เวลาผ่านฝนไปแล้วเนี่ยเขาทรุดเนี่ยเราต้องรื้อแบบนี้นะครับ ฮะ อ่า เวลา เวลาซ่อมนะครับต้องตีเอ็นนะครับอ่าอันนี้เป็นเอ็นนะครับ อ่าเราจะดูระดับนะครับระดับให้ใกล้เคียงเดิมนะครับเราอาจจะจะจะไม่อิงระดับเดิมมากนะครับแต่ว่าเอาระดับใกล้เคียงเดิมครับ พอระดับใกล้เคียงเดิมปุ๊บเนี่ยเราดึงเอ็นเลยครับตีตะปูตอกเอ็นเลยครับ นะครับตีให้รู้ระดับนะครับเพื่อที่จะปรับให้กลับมาให้สนามเนี่ยดูเรียบเหมือนเดิมและสบายตาได้ระดับใกล้เคียงเดิมนะครับ อ่าอันนี้ฮะ อ่าแล้วก็ลงหินเกต นะครับต้องลงหินเกตนะครับ ลงหินเกต ให้ได้ตามระดับ นะครับที่เราขึงเอ็นไว้ทั้งหมด นะครับ พอลงหินเกตที่ได้ให้ได้ระดับที่ขึงเอ็นไว้แล้วเนี่ยเราจะเอาเครื่องตบนะครับอ่าดูนะครับเครื่องตบนะครับ อ่าตัวนี้ครับเดินอีกทีนึงครับเพื่อให้ มีความแน่นนะครับ มีระยะบดอัดที่แน่นนะครับอ่าเราต้องใช้เครื่องตบเดินต่อ ครับผมฮะแล้วก็เวลากรีดหญ้าอีกเรื่องหนึ่งครับ มันจะมีร่องเม็ดยางอยู่ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นในการดูดด้วยนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับเครื่องดูดฝุ่น ฮะ อันนี้เครื่องดูดฝุ่นนะครับเวลาซ่อมสนามนะครับจำเป็นต้องใช้มากนะครับเพราะว่าจะทำให้เราซ่อมสนามได้สมบูรณ์แบบ โดยการเรากรีด แนว ที่เราจะต้องตัดหญ้านะครับ ต้องกรีดแนวที่จะตัดหญ้านะครับไม่ไม่นั้นเนี่ยเราตัดหญ้ายาก แล้วก็ออกมาไม่สวย นะครับเครื่องดูดฝุ่นจะช่วยดูดทรายดูดเม็ดยางออกนะครับในในจุดที่เราจะกรีดนะครับ อ่าพอดูดทรายดูดเม็ดยางแล้วเนี่ยเราจะตัดเส้นได้ตัดได้ง่ายนะครับ ตัดแล้วเปิดออกมาได้ง่ายกว่านะครับจำเป็นต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นที่มีกำลังสูงพอสมควรนะครับ ครับผม นะฮะ อันนี้ฮะก็เดี๋ยวดูกรรมวิธีกันต่อไปนะครับผมฮะว่าว่าจะทำยังไงกันต่อ นะอันนี้ทรุดค่อนข้างเยอะ อันนี้เราจะเติมให้ให้สมบูรณ์เลยนะครับเดี๋ยวดูตอนตอนซ่อมไปก่อนนะครับ แล้วมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเราลงหินเกล็ดแล้วก็ได้ระดับ N เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะต้องเอาเครื่องตบนะครับทำการตบให้เรียบนะครับ เมื่อตบให้เรียบแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องปรับละเอียดอีกทีหนึ่งให้ได้ N นะครับเสร็จแล้วเราก็จะกิ้งหญ้า กิ้งหญ้าที่เราม้วนกลับมานะครับกิ้งกิ้งกิ้งปิดปิดรอยไว้นะครับ ครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะ อ่ามาดูรอยต่ออีกทีหนึ่งนะครับทำการดูดฝุ่นรอยต่อ นะครับดูดฝุ่นรอยต่อดูดูดเม็ดไม่ใช่ดูดฝุ่นฮะดูดเม็ดยาง ดูดเม็ดยางรอยต่อ นะครับดูดเม็ดยางรอยต่อแล้วแล้วปรับแต่งรอยต่อให้ดีแล้วปูจอย แล้วก็ลงกาวครับติดกาวนะครับขั้นตอน เพียงแค่นี้เราก็ดำเนินการซ่อมสนาม ที่ทรุด นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม